เริ่ม
ผมว่าพี่เอาเสียงเดิมๆเหอะ
ทำไมไม่วิ่ง จะตีกันเอง ค่อยๆเก็บไปเลยตัวนะ ตีกันเองพอสวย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  ตีกันเองสวย
ไม่พี่เราช่วยกันลุมเลยมันก็ไหวลุมอ่ะ
มันตีกันเองอยู่แล้วมึงอะ ดูดิ
กูลงบ้ากูลงบ้ากูลงบ้าพวกมึงอ่ะ
เฮียท้าเขาไหวปะเนี่ยไอ้กา
ตาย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 
เกิด หลงค่ายหน่อย ฆ่าตัวตาย
ถ้าเผลอกดเกิดก็เดินออกเลย
ไม่ต้องพี่ผมฆ่าตัวตายละ ผมลืมพี่ผมลืม
ตัวเดียวปิดไม่ลงจริงมันจะเข้าอย่าเข้าไปพร้อมกันดิเข้าทีละตัวดิถ้าตัวเหลือตัวเดียวเข้าทีละตัวพอ เดี๋ยวมันจะเข้าไปตายกันหมดไอ้เหี้ย
ไม่เราจะแพ้เพราะเราลุมเพราะเรามันเข้ามั่วไงพี่ ถ้าจะชนะอยากเข้ามั่ว
ตายตาย
ถ้าเกิดได้แล้วบอกนะ
ปั๊มยาได้เลยปะ
จบแล้วจบแล้วเกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
ถ้าให้บัฟได้บอกนะผมพร้อม เฮ้ยพี่พอพี่พอพอพอ พอพี่พอเดี๋ยวรอ ไม่พี่พอก่อน ทำไมฝั่งกูมั่ง ESC กันเป็นระนาวเลยวะ
โอ้โหคนที่แพ้
อ่ะ ESC
ที่ล็อก
ไหมพี่ขอปรับไม้แป๊บนึงได้ปะ ขู่ อยากพูดเสียงมันดัง
เรียกผัวสิลูก
เสียงนี้ดังปะถ้าอย่างเงี้ย เสียงมัน
ดังอยู่
เกม จะบัฟกับมันถ้ามันบัฟมาผมบัฟกลับ
ไปแล้ว
ผมเสียงน้อยที่สุดแล้วที่สุดแล้ว เสีย ลั่นจัดลั่นจัดพี่ ชายในเจลเสียงพี่ลั่นจัด
เล่นอีกตอน อีมาไม่ทันเปลี่ยนไปเกม
ฝั่งเราใคร FK อ่ะ
ผมอะไรวันนั้น
พี่รีบเรียกเขาถามพร้อมยัง ชิบหายฝั่งกูแม่ง FK กันเป็นระนาว
มาเร็ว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  ไอ้เหี้ยเหมือนมันรีบอะไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ย
อีทุ่งน้ำมันต้อง พร้อมยัง
เรียกผัวสิลูก
อย่าเพิ่ง
รีบอรีบอ
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเอาเลยปะ
ไม่เหลือคนนึงอะ AFK อยู่
พร้อมนะ
ไม่พี่รอฝั่งเราหา AFK กันดี อยาก AFK เลยเนี่ย
มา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 
มา
พร้อมพร้อมพร้อม
เมื่อกี้มันไม่ไหวเราเว้ยกระจอกไปอยากกด story แต่กระจอก
เฮ้ยวันนี้ปอนมาไหนวะ
น้องไม่เห็น
ใครยัง
ฝั่งโน้นก็ยังมี
เว้ย
เดี๋ยวเข้าไปดู พร้อมกันทุกคนนะฝั่งนู้นอ่ะ เห็นพร้อมกันแล้วนะ
นี่เขาทำอะไรกันอยู่วะเขาเล่น
เฮ้ยพร้อมพร้อมเขาเลยเขาเลยเขาเลย
ไม่มีใคร
มัน
บัฟดิ ตำรวจทำดีๆตำรวจ
แล้วใครแม่งเอาตัดใครมันเล่นไม้ตัดอ้อยแมนล่างสองมันใครเป็นตัดอ้อยแมนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ไหวไหวไหว
เร็วจังวะเห็นปั๊บมันคนวิ่งเร็วอ่ะนี่ก็หนึ่ง
ตายตายตาย
ตาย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 หมดยังหมดยังหมดยังเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
สวยสวยสวย
ไม่ตาย เบิดตาย ฝ่าละแค่ได้ฝ่าละ
ไหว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  เขาปล่อยเขาปล่อย
เฮ้ย ไม่ตายวะ ยัง รีบเลยผมจะได้เกิด ทำไมผมต้องจดข่าวไปอ่านตรงนี้ด้วย
พิมพ์ไปดิมันก็เป็นตลอดเหมือนกันแค่เรียกคนละรหัส มันเกลียดเข้า
เกิดได้แล้วบอกนะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แป๊บนึงนะ ผมขอเอาสมุด ปากกาขึ้นมาแป๊บนึงนะพี่ ต้องจดข่าว เฮ้ยใครเปิดอะไรอ่ะ พอเหอะพี่พอเหอะจะเปิดเล่นเลย
จบยังจบยังจบยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว มา
บอกกันเลย
แอดดินแพ้บาลีคืออะไรวะ พี่บีมเร็ว
เดี๋ยว
เกลียด
ไป
พวกเล่น
เอาเลยไป
อะไรวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครเย็บเคลียร์
โหลดเพลงนี้ไปนะ
พร้อมยัง
รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยว เอาชื่อน้ำเงินน้ำเงินไปเปลี่ยนรหัสมาดิ โลโลเอาแก๊งมาเดี๋ยวให้ซากิมันดึงให้เอาแก๊งมา
ใครผมนะ
ไม่ไอ้พวกที่มันไม่ได้เป็นตำรวจอะ เอาแก๊งมาเอาแก๊งมาเดี๋ยวดึง
ใครวะ118อะใครวะ
เดี๋ยวให้ซากิดึงทีหลัง
ไม่พี่อย่าเพิ่งไอ้36ไอ้3เนี่ยเกี่ยวปะ326อะคือให้เขาออกแก๊งใช่ไหมแล้วก็ดึง
โลโลเอาแก๊งมาถ้าอยากเล่นเอาแก๊งมาเดี๋ยวค่อยให้ซากิดึง
เขาเป็นอยู่แก๊งอะไรไม่รู้อ่ะเป็นแรงมือปืนนะจำไว้ ปล่อยเขาออกแล้วค่อยให้ยศเขาคืน โหลฝั่งเราใครจะพี่กล้าฝั่งเลือดพี่น้อยอ่ะรีเลือดเลยพี่
แป๊บนึงมัน
มันรีเลือดกดเลยว่าลืมว่ะ อ๋อกดดิ ใครเลือดน้อยรีเลือดเลยพี่ แล้วฝั่งเราเป็นแลบฝั่งเขาทำไมอ่ะ
ในแก๊งมันไม่พร้อมอีกเอาไงอะ
พี่ออกเลยพี่ออกแก๊งมาเดี๋ยวให้ หายไปไหนแล้ววะเราจะบอกเลยเดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกัน
มันไอดีแล้ววะลืม มันยังไม่ออกแก๊ง326รีตัว
เงี้ย เงี้ย เฮ้ย เงี้ย ใจเย็นบอสขอใจเย็น ปอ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  โอ้ย เฮ้ยแล้วใครไม่เกี่ยวมันมาจากไหนอีกนะสองคน แล้วอะไรเนี่ยมันตีกันเองทำไมอ่ะเอ้าแล้วแอดมินน่ะ หายไปไหนวะอ๋อ ลืมไปไม่อยู่ในเกมด้วยวะ เฮ้ย เหลือ ยังไม่เริ่มเลยตีไหมอ่ะเฮ้ยยังไม่เริ่มเลยจะจับมีป่ะจับมีป่ะ
อาจจะถ้ามันจะเอาเลยก็จัดเลยนะจริงๆอ่ะยังไงก็ชนะอยู่แล้วมึงดูคนเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ฝั่งเราไม่พร้อมคนหนึ่งอะมัน FK อะ
ไม่เป็นไร หลบน้องหลบหลบหลบ
เฮ้ยใครข้าม เฮ้ยฝั่งข้ามเฮ้ย
ไม่เอาเว้ย
เดี๋ยวไอ้ฝั่งแบงค์ข้ามพี่ถ้าเกิดได้แล้วบอก
เฮ้ยกูเออ
พี่ถ้าเกิดได้แล้วบอกนะครับข่าวรอ ไม่พี่บอกความได้ป่าว่าพี่ขอ ESC นะป่ะ ครับ
จบยังจบยัง
ได้ป่ะพี่
ยัง
ไม่ ข่าวเสร็จก่อนได้ป่ะถามจริง ครับพี่
ฮะ
ขอเป็นข่าวก่อนไหม
คืออะไร
ข่าวอะ ต้องเอาไปอ่านที่ว่าพี่ผมทำ เดี๋ยวโดนตี
ไปทำทีหลังก็ได้หรอก ไม่ก็ไม่ต้องเล่นก็ออกไป
โอ้เหี้ย
ไม่พร้อมไง
เดี๋ยวเอาห้องให้ก็ได้ เดี๋ยวพอถ้าพร้อมแล้วผมกลับมา
กว่าจะกลับมาก็เล่นจบพอดีเนาะ
จบยังอ่ะ จบยังอ่ะจบยัง
ออกไม่ได้อะ ออกห้องเลยดิ ประตูของมาละแล้วกัน อุ้ยจดโคตรสั้นเลยว่ะ
ตอรอห้าคนนี่แล้วจะเอาอะไรวะ เอาใครออกดี เอาใครออกดี
แล้วมาแล้วมา
มันมีห้าคนเนี่ย มันบอกอย่าเล่นห้าคนอย่าเล่นห้าห้า
พี่จะเข้ากด N กด N ไม่ใช่เหรอ N N
New shit.
Три полоски, три полоски, три полоски, три.
リギャセン Can you bring some new shit?
เขาว่ากูเป็นเอเลี่ยนมากกว่าเอเลี่ยน
เรียบร้อย
กู
สปีดฮุกแม่งสปีดฮุกแม่งเร็วเกิน
จบยัง
ยัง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 
เปิดเป็นนึง จะพาวกัน แป๊บนึง
เฮ้ยเหลือสองตัวอย่าเข้ามั่วนะ อย่าเข้ามั่วอย่าเข้ามั่ว จะ story เดี๋ยวยังไม่จบ
โอ้กระจอกจัดเลยเว้ย
เสร็จแล้วพี่
โอ้โหไม่ไหวนะ
เราชนะหรือแพ้ เราชนะหรือแพ้วะพี่
เราชนะดิ3-0เลยดิใช่ไหม
เอาดี
สี่แล้ว
ไม่ไหวดิ
ไม่ไม่พี่ไอ้พวกชั้นต่ำจะมาท้าชั้นสูง
ไม่กระจอกจังวะ เห็นว่าท้ามาไม่ใช่เหรอเห็นว่าท้ามาไม่ใช่เหรอ
ถ้าผมไม่ถ้าผม ถ้าผมถ้าผมไม่เห็นแชทเจ้าของแอดมีคนใดคนหนึ่งผมไม่รู้เนี่ยว่าไอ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 อาร์แซแม่งมีล็อกเยอะขนาดนั้น
เฮ้ย 5-0เหรอ5-0จะเอา5-0เลยปะ
ถ้าเสร็จแล้ว ถ้าเล่นเสร็จแล้วบอกนะ
อ่า
ผมต้องเล่นด้วยป่ะนะถ้าไม่เล่นจะได้ไป
เล่นเลยมาเล่นเลย
ไม่เหลือมีกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เจ็ดแล้ววะ มันเกินแล้ววะมันหกหกอะ
อะไรเนี่ยแค้นอะไรเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออเกินละ
แค้นอะไรเนี่ย
ไปละ ผมจะไปที่อื่นละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออครบละ
ไปเด้อไป ขอคืนได้ เมื่อแว ไปแต่เศร้า แล จะฝนหรือแรงบ่เคยหวั่น วัน นักธุรกิจ เอาชีวิตสู้เป็นเดิมพัน เมียอยู่ เมียน้อยเมียใหญ่ ต้องไปตามใจลูกค้า เรื่องงานเอาแต่มัน มากำหนดเวลา บ่ได้ จะเป็นหรือคืน ก็ต้องยืนสู้ทนต่อไป ออกเมียแค่ขาดใจ น้องสบายเย็นใจ นักธุรกิจผู้ช่วย คือภรรยา คอยเตือนยามไปยามมา เป็นเมตตาของ เป็น
พี่เจก้า
อะไร
เต็มระบบปะ
มันมีคนนะเนี่ยหนึ่งหกคนไหวชิวฝั่งนู้นเยอะอยู่
ครบเนี่ยหกคนครบแล้วเนี่ย เลยปะ
หนึ่งหนึ่ง
เราพร้อมละ
เดี๋ยวเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง 274ป่วน เดี๋ยวนึงนะ
โหลดเพลงรอ
กูวิ่งตัดไข่เพิ่มด้วย
แหลกไหมเนี่ยคนเยอะแหลกไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย พี่ทำไมเดิน
ไอ้เหี้ยเป็นที่ไหนมาแล้วป่ะไอ้เหี้ยเป็นที่ไหนมาแล้ว ตายตาย โหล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 
ออกน้องออกออก
โหลไปเดินมันที่เดินมันที่เดินทางที่เดินทางที่เดิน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  ตาย ตาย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 หมดหมดหมดตายหมดตายหมดตายตัวเดียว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  โอ้แล้ววะ
มันล้อผมเฉยอะ
หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มันล้อผม
ตัวหนึ่ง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 
นะ ของมันดีนะมัน
ไอ้เหี้ยแม่งร้องแล้ววิ่งเร็วเนี่ย